สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน ทรงพระสิริโฉมมาก จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุริเดช จอมพลพระองค์ที่สองของไทย พระนามเดิมของพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช พระราชโอรสรุ่นแรกๆในรัชกาลที่ห้า ประสูติจากเจ้าจอมมารดาทับทิม สกุลเดิมโรจนดิษฐ์ สิ้นพระชนม์ในสมัยรัชกาลที่หก วันที่สี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พระชันษาเพียง สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้น ทรงมีพระชายาสององค์ พระโอรสสามองค์ พระธิดาสามองค์ มีพระนามคล้องจองกันคือ หม่อมเจ้าหญิงวิมลปัทมราชจิรประวัติ หม่อมเจ้าหญิงนิราชสวัสดีจิรประวัติ หม่อมเจ้าประสบศรีจิรประวัติ หม่อมเจ้านิทัศนาธรจิรประวัติ หม่อมเจ้าขจรจิรพันธ์จิรประวัติ